โดนนะครับ
ดังไม่หวานเลย
โดนนะครับ โดนนะครับ บังฟาเดลนะครับ กินตอนกินแล้วบานเลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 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 เราใช้เหยื่อหวายนะครับ นี่ ดูเอา บังเดล มา งานมา ไม่ใช่ตัวเดียวนะ ไม่เอานะ อุ้ย ไปเลยบังเดล ตัวเดียว ลาบหนู อุ้ย ตามมา ชาเตอะไหม ไม่เพื่อ เพื่อ เพื่อ ผงข้าว เอ้ย ไม่ใช่ ตามมาไหม เดี๋ยว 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 เตอะ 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 ไหนอะ ที่เตอะอยู่ไหน เดี๋ยว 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 หลุด เอา เอาอยู่ อุ้ย ได้ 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 โอ้ หัวเสียม หัวเสียม อุ้ย เดี๋ยวช่วยดิ บังเดล ช่วยก่อนนี่ เออ ปันนี้ ปันเล่ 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 ว้าย บังเดล ฮู้ จัดไปหนึ่งตัวใหญ่ๆ ฮิว เดี๋ยวครับ